สวัสดีครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้นะครับจะมานำเสนอสูตรปักหลักหน่วยล่าง สองตัวเดินดี สถิติสูตรอันนี้ เข้ามาแปดงวดติด ที่จะมาคำนวณไปชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นจะเป็นสถิติที่สูตรเข้ามานะครับ ก็จะมีสูตรตัวเดียวนะครับเด่นล่าง ที่ทำได้ในงวดที่แล้ว ซึ่งมันได้เลขสองเนาะ ผลที่ออกคือสี่ สองนะครับ สูตรเด่นล่างที่ได้เลขสองตัวเดียวสูตรนี้นะครับ ซึ่งผมลงให้ไปแล้วเนาะคลิปก่อนหน้านี้ นะครับ ก็ สามารถที่ย้อนไปดูกันได้นะแต่ว่าในคลิปนี้ที่ผมจะมานำเสนอให้ดูกันจะเป็นสูตร หน่วยล่างครับ เด่นสองตัวนะครับสถิติก็เข้ามาแปดงวดครับ ยังไม่พลาดเลยนะแปดงวดติด นะครับ ท่านที่สนใจนะมาดูกันครับพร้อมกับวิธีคิดนะสูตรหน่วยล่างอันนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ เริ่มเข้านะครับในงวดนี้ที่ออกสี่ สาม นะครับงวดแรกทำได้สองกับสามครับ ซึ่งได้ออกสี่ สามเนาะตัวที่เข้าหลัก หน่วยที่จะเป็นสามนะเข้าตัวที่สองนะครับ วัตถุเป็นงวดแรกนะครับ ต่อมาครับ งวดที่สองทำได้แปด เก้า ล่างออกเจ็ด เก้าตัวที่เข้าหลักหน่วยคือเก้าครับ ซึ่งจะมีมาแบบนี้เลยครับ ซึ่งจะมีมาที่หลักหน่วยล่างอย่างเดียวเนาะ ถูกเป็นสองงวดครับ สูตรที่ งวดที่สามเนาะสูตรหน่วยล่างทำได้แปด เก้า ออกเจ็ด แปดตัวที่เข้าหลักหน่วยคือแปดนะครับ ก็ถูกเป็นสามงวด ต่อมา งวดที่สี่ทำได้เก้า ศูนย์จะมีบางงวดเนาะมาสองตัว นะครับอย่างงวดที่สี่ได้เก้ากับศูนย์ออกเก้า ศูนย์เต็มๆนะ นี่คือสถิตินะที่สูตรเข้ามานะครับ ถูกเป็นสี่งวดนะครับ งวดที่ห้าครับทำได้เก้ากับศูนย์เลขออกเจ็ด เก้าตัวที่เข้าหลักหน่วยคือเก้าครับ ก็ถูกเป็นห้างวดครับ งวดที่หกครับ ทำได้หกกับเจ็ดครับเลขออกหนึ่ง เจ็ดครับตัวที่เข้าหลักหน่วยคือเจ็ดครับ ต่อมาครับงวดที่เจ็ดครับ ทำได้เก้า ศูนย์ออกหก ศูนย์ครับตัวที่เข้าหลักหน่วยคือศูนย์ อ่ะก็ถูกเป็น เจ็ดงวดเนาะงวดที่แปดที่ผ่านมาสถิติสูตรนี้นะก็ทำได้หนึ่งกับสองครับเลขออกสี่ สองนะครับ อ่ะซึ่งในงวดที่แล้วเนาะที่ผม จับคู่ไว้นะครับได้ห้า สองนะครับ ซึ่งมันออกสี่ สองเนาะก็ อ่ะเฉียดไปนะครับพลาดไปตัวเดียวนะครับ อันนี้นะครับ ซี ดี ก็เข้ามาแล้ว แปดงวดนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้านะที่ผมจะมา คำนวณให้ดูกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามกันอยู่เนาะ ทีนี้เรามาดูครับว่าสูตรนี้มันเข้ามาแล้วแปดงวดจริงไหมนะครับในงวดแรกนะที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นในงวดที่มันออกสี่ สามในงวดแรกครับทำได้สองกับสามอันนี้จะเป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างครับที่ผมมาทำให้ดูนะมันก็ มาที่หลักหน่วยล่างอย่างเดียวเลยนะครับ จะมีบางงวดนะที่มันมาสองตัวเลยนะครับก็คือมันจะมีบางงวดที่เข้าสองตัวล่างนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันครับวิธีคิดสูตรหน่วยล่างนะครับสองตัวเดินดีนะครับ ซึ่งอ่ะผมก็จะนำผล รางวัลที่หนึ่งนะจะเริ่มในงวดที่ออก ศูนย์ หก สาม นะครับ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก สาม ล่างออกศูนย์ เก้านะซึ่งจะเริ่มนะคำนวณให้ดูกันตั้งแต่ในงวดที่ออกศูนย์ เก้าถ้าจะศูนย์ เก้าออกสี่ สามครับ มาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับท่านที่สนใจนะครับจะใช้ต้องเป็นหลัก หลักหมื่นนะบวกกันสองครั้งนะครับ วิหลัก พันเนาะวิหลัก หน่วยล่างบวกด้วยหกคงที่ครับเจ็ดบวกเก้า สิบหกบวกหกคงที่ยี่สิบสองบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสาม เลขที่ออกคือสี่ สาม นะครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยคือสามนะครับก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดที่สองครับทำได้แปดกับเก้าครับเลขออกหนึ่ง เจ็ดครับทำได้แปด เก้าจริงไหมเราก็มาลองคำนวณดูครับในงวดที่สองเนาะ อ่าถ้าจะศูนย์ หก สามออกหก สอง หก นะครับ ก็เป็นเก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ห้าครับล่างออกสี่ สาม วิธีคิดก็นำหลัก หมื่นบวกกันสองครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสาม สิบ สิบสองบวกหกคงที่เนาะ สิบแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้แปดกับเก้าครับงวดนั้นออกเจ็ด เก้าครับ ล่างออกเจ็ด เก้าศูนย์นี้ทำได้แปดกับเก้าครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยล่างจะเป็นเลขเก้าครับ ก็ถูกเป็นสองงวดเนาะ ถัดมาครับจะเป็นงวดที่สามงวดที่สามทำได้แปด เก้าครับ ได้แปดกับเก้า งวดที่สามเลขที่ออกคือเจ็ด แปดครับเราก็มาดูกันครับได้แปด เก้าจริงไหมเนาะ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับบวกหลักพันนะบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่อันนี้คือวิธีวิธีคิดนะครับสูตรหน่วยล่างอันนี้นะครับ อ่าสามบวกเก้าสิบสองบวกหกเป็นแปดนะได้แปดเก้าครับงวดนั้นออกเจ็ดแปด เลขที่เข้าหลักหน่วยคือจะเป็นเลขแปดนะเลขแปดเข้าหลักหน่วยครับก็ถูกเป็นสามงวดครับ ต่อมาครับจะเป็นงวดที่สี่ ในงวดที่สี่ครับทำได้เก้ากับศูนย์เนาะงวดนั้นมาสองตัว นะครับทีนี้เราก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ก็นำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกไปยี่สิบสามยี่สิบเก้าบวกกันแล้วได้เก้ากับศูนย์อันนี้คือ เด่นหน่วยล่างครับงวดนั้นออกเก้าศูนย์ครับ ก็ถูกเป็นสี่งวดครับ ต่อมางวดที่ห้าครับงวดที่ห้าก็ได้เก้ากับศูนย์นะครับในงวดนั้นออกเจ็ดเก้าครับ อ่ะเรามาลองคำนวณดูครับ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างบวกด้วยหกคงที่อีกครั้งครับนำสามบวกศูนย์บวกหกคงที่ได้ครับได้เก้าครับฉะนั้นจะเป็นเก้ากับศูนย์ เด่นหน่วยล่างงวดนั้นออกเจ็ดเก้าครับ ตัวที่เข้าหลักหน่วยล่างจะเป็นเก้าครับ ก็ถูกเป็นห้างวดนะครับ ต่อมาครับจะเป็นงวดที่หกนะงวดงวดที่หกทำได้หกกับเจ็ดงวดนั้นออกหนึ่งเจ็ดครับอ่ะเราก็มาลองคำนวณดูครับได้หกเจ็ดจริงไหมออกหนึ่งเจ็ด แต่วิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบหกนั้นบวกกันได้หกกับเจ็ดนั่นครับ ในงวดนั้นออกหนึ่งเจ็ดครับล่างออกหนึ่งเจ็ดศูนย์นี้ก็ติดมาที่หลักหน่วยคือเจ็ดครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่ งวดที่เจ็ดเนาะงวดนั้นทำได้เก้ากับศูนย์นะครับเลขออกหกศูนย์ครับ อ่ะเราก็มาลองดูกันครับได้เก้าศูนย์จริงไหมเนาะ หลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับหกบวกศูนย์เป็นหกบวกเจ็ดสิบสามสิบเก้าบวกแล้วได้เก้ากับศูนย์ งวดนั้นออกหกศูนย์ครับล่างออกหกศูนย์นะครับ ตัวเลขที่เข้าหลักหน่วยล่างจะเป็นศูนย์ ก็ถูกเป็นเจ็ดงวดเนาะต่อมางวดที่แปดที่ผ่านมาสถิติศูนย์นี้ครับทำได้หนึ่งกับสอง นะครับ เด่นหน่วยล่างครับหนึ่งกับสองครับเลขออกสี่สองนะครับ มาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับท่านที่สนใจเนาะ วิธีคิดสูตรนี้ก็จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบนครั้งบวกด้วยหกคงที่ครับอ่าเราก็มาบวกด่วนครับห้าบวกหกคงที่ได้เลยครับเท่าสิบเอ็ดเนาะฉะนั้นได้หนึ่งกับสองเลขที่ออกคือสี่ สองนะครับเลขที่เข้าหลักหน่วยจะเป็นสอง ก็ถือเป็นแปดงวดครับสูตรนี้เข้ามาแล้วแปดงวดเลยนะครับก็ถือว่าสูตรเดินดีเดียวนะครับ นี่ครับสูตรนี้ก็เข้ามานะตั้งแต่ในงวดเดียวสี่ สามนะครับ ก็เป็นสูตรเด่นหน่วยล่างนะสองตัวเดินดีนะครับงวดนี้ครับเรามาลุ้นกันครับ ดูกันว่าสูตรนี้จะเข้าต่อไหมเนาะวันนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้านะครับ อ่ะทีนี้ผมจะนำผลรางวัลที่หนึ่งนะจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับจะเป็นห้า สาม ศูนย์ นะครับ ห้า เก้า สาม ล่างออกสี่ สองเนาะอ่ะมาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดสูตรนี้นำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับวิตำแหน่งหลักพัน วิตำแหน่งหลักหน่วยล่างแล้วก็บวกหกคงที่อีกครั้งเนาะหกบวกศูนย์เป็นหกครับหกบวกสองเป็นแปดครับแปดบวก หกคงที่ครับเท่าเท่ากับ สิบสี่เนาะ อ่ะฉะนั้นได้ตัวแรกจะเป็นสี่ถูกไหมครับทีนี้บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับได้ห้าครับงวดนี้ครับทำได้สี่กับห้าครับ จะเป็นเลขเด่นหน่วยล่างเนาะ ซึ่งมันจะเด่นอยู่ที่หลักหน่วยล่างครับ อ่ะ นี่คือ อ่า สถิติเนาะที่สู่เข้าที่หลักหน่วยล่างมาแปดงวดรวดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่เก้า เด่นที่สี่กับห้าครับ จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือแนวทางเด่นหน่วยล่างครับงวดนี้เนาะทำได้สี่กับห้าครับอ่ะชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้นนะครับก็มีหลายสูตรเนาะที่เป็นสูตรเด่นล่างนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะเลือกตามสูตรที่ชอบแล้วกันนะครับซึ่งก็จะมีสูตรนะครับ ตัวเดียวนะครับเด่นล่างเนาะที่ให้ไปนะครับ วันที่ผ่านมาได้สองนะครับก็ยังเข้าอยู่เนาะสองเข้าที่หลักหน่วยครับก็ลองนำไปเทียบดูกันได้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ